สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องหอมหอม by โอปอ สำหรับคลิปแรกในวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ เขาอยู่กับเราทุกวินาที เวลาที่เราหายใจ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้รับกลิ่นอะไรเลย แต่หลายๆครั้งเราก็จะได้รับกลิ่นต่างๆ และมันยากมากๆที่เราจะกลั้นหายใจในกลิ่นที่เราไม่ชอบ และที่สำคัญเลยก็คือ บางกลิ่นอาจจะหอมสำหรับเธอ แต่มันไม่ได้หอมสำหรับฉัน เพื่อนๆเคยสังเกตกันบ้างไหมคะ อย่างกลิ่นไหม้บางกลิ่นที่เวลาที่เราไปต่างจังหวัด แล้วมีกลิ่นไหม้เบาๆ บางๆ กลิ่นกลิ่นนั้นนะเป็นกลิ่นที่ปอชอบมากๆ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกันก็ได้ ทำให้ปอกลับมานั่งคิดว่าทำไมปอถึงชอบกลิ่นกลิ่นนี้ และปอก็ได้คำตอบว่า กลิ่นกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ทุกๆครั้งที่ปอเดินทางไปต่างจังหวัด ปอมักจะได้รับกลิ่นนี้ และในทุกๆการเดินทาง ปอจะมีความสุขกับการเดินทางไปต่างจังหวัดเสมอ มันก็เลยทำให้มีการผูกกลิ่นกับเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งความทรงจำ ทั้งความรู้สึก เดี๋ยวปอจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังอีกหลายๆเหตุการณ์ อย่างเหตุการณ์ในช่วงโควิด แม่ที่ป่วยจะต้องห่างจากลูกน้อยที่เป็นเบบี แม่มีความห่วงใยกับลูกตลอดเวลา แต่อยู่ใกล้กันไม่ได้ ต้องมีระยะห่าง แล้วจะทำยังไงดี ในสมัยนี้ก็อาจจะทำได้ในการวิดีโอคอลกับลูกน้อย แค่ได้เห็นหน้าลูก และอย่างที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นข่าว คุณพ่อได้ส่งผ้าอ้อมของลูกเนี่ยไปให้คุณแม่ เวลาที่แม่ได้รับผ้าอ้อม แม่ก็จะสูดกลิ่นผ้าอ้อมนั้นให้พอหายคิดถึง เพื่อแม่จะได้มีกำลังใจ รีบหายป่วยจะได้รีบออกมาจากโรงพยาบาลไปเจอลูก หรือแม้กระทั่งกลิ่นไอดินหลังฝนตก หลายๆคนที่เข้ามาทำงานในตัวเมืองใหญ่ พอได้กลิ่นไอดินลอยขึ้นมา เพียงแค่หลับตาเบาๆ พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็ทำให้อดคิดถึงบ้านไม่ได้ หรือมีใครสักคนหนึ่งเดินผ่าน กลิ่นน้ำหอมได้โชยมาเตะจมูกเบาๆ เป็นกลิ่นน้ำหอมที่เพื่อนคนหนึ่งเคยใช้ และใบหน้าของเพื่อนก็จะลอยขึ้นมาทันที หรือกลิ่นผ้าที่ตากไอแดด จะมีกลิ่นที่พิเศษ หอมธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมว่า ในสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จะมีกลิ่นธูป กลิ่นกำยาน กลิ่นธูปและกลิ่นกำยานนั้นน่ะ จะทำให้จิตใจเราสงบ เวลาที่จิตใจเราสงบแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเข้าใกล้กับจิตวิญญาณ อาจจะเป็นจิตวิญญาณของตัวเอง ทำให้เข้าใกล้กับ spiritual มากขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่องของกิน ลองสังเกตดูสิ ข้าวที่ผัดด้วยไฟแรงๆ จะหอมกลิ่นคั่วกระทะมากๆ จะมีมิติมากกว่าข้าวที่ผัดด้วยกระทะเทฟลอน เพื่อนๆว่าจริงไหม จนเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมีกระทะที่ไฟแรงๆแล้ว เพราะมีผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดที่สามารถจะปรุงรสกลิ่นคั่วกระทะได้ และนี่แหละคือความพิเศษของกลิ่น ที่จะช่วยปรุงกลิ่นให้เตะจมูกเรา ทำให้อาหารจานนั้นอร่อยมากขึ้น เพื่อนๆเคยได้ยินคำพังเพยที่ว่าเรื่องนี้กลิ่นไม่ดีละ มันก็อาจจะเป็นบรรยากาศโดยรวม หรือเป็นความรู้สึกจากสัญชาตญาณของเรา ที่บอกตัวเราว่าให้ระวังตัวมากขึ้น มนุษย์มีความทรงจำกับกลิ่นค่อนข้างชัดเจน เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันชัดเจนมากกว่าภาพ ชัดเจนมากกว่าเสียง ชัดเจนมากกว่ารสชาติที่เราชิม ชัดเจนมากกว่าสัมผัส เพราะกลิ่นจะดึงเรากลับไปที่ความรู้สึกเดิม อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราเองจำไม่ได้เลยว่า เอ้ย เรื่องนี้มันเกิดที่ไหนนะ กลิ่นจะมีความสำคัญมากๆ อันนี้ปอให้เป็นความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ละกันนะว่า กลิ่นน่ะทำงานกับสมองยังไง เวลาที่เราได้รับกลิ่นกลิ่นหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะผ่านเข้าไปผ่านทางรูจมูก เขาจะไปกระตุ้นเยื่อหรือว่าเซลล์รับกลิ่นที่ชื่อว่า olfactory nerve หลังจากนั้นจะส่งต่อไปยังประสาทรับกลิ่นที่เรียกว่า olfactory bulb และถูกส่งต่อไปยังสมองส่วนที่เรียกว่า limbic system สมองส่วน limbic system เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของอารมณ์ เขาจะไปกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก การเรียนรู้ ความทรงจำต่างๆ และในส่วนที่สองเขาจะไปสั่งการในส่วนสมองต่างๆของ ฮิปโปทาลามัส กับ พิทูทารีแกลน จะทำให้มีการหลั่งสารเคมีต่างๆในร่างกาย อย่างเช่นพวกฮอร์โมน พวกเอนไซม์ รวมถึงต่อมไร้ท่อต่างๆ เพื่อนๆลองนึกดูนะคะว่า เอ่อ อย่างต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมภายใต้จิตใจของเราได้ ถ้าปอจะแยกออกมาให้เพื่อนเห็นภาพอย่างได้ชัด เพื่อนๆลองยกมือขึ้นมาและกำมือและแบมือ อย่างที่ปอบอก ปอเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถกำและแบตามที่ปอบอกได้ อันนี้เป็นส่วนที่ร่างกายของเราเนี่ยควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกาย แต่นอกเหนือจากนั้นจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆในส่วนตรงนี้เราไม่สามารถจะควบคุมได้ อย่างเช่นการเต้นของหัวใจ เพื่อนๆลองนึกดูว่าถ้าเพื่อนๆวิ่งมาอย่างเหนื่อยเลย แล้วเพื่อนๆจะสามารถจะบอกให้หัวใจเนี่ย เออเต้นช้าลงได้ไหม อันเนี้ยค่อนข้างยาก หรือแม้กระทั่งระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเรา เพื่อนๆจะสั่งได้ไหมว่า เฮ้ย อย่าให้เกินอยู่ที่ สองร้อย นะ อันเนี้ยมันยากที่จะควบคุม เพราะฉะนั้นการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆเนี่ย ก็จะหมายถึงพวกต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไต และการใช้กลิ่นธรรมชาติอย่างกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยอย่าง Essential Oil เนี่ย จะสามารถจะเข้าไปควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆได้ เขาจะออกฤทธิ์เร็วมากๆเลย แค่ ยี่สิบสอง วินาที เขาจะสามารถจะวิ่งเดินทางเข้าไปถึงสมอง และใช้เวลาแค่ สอง นาที ก็สามารถจะตรวจพบในกระแสเลือดได้ และใช้เวลาภายใน ยี่สิบ นาที เพื่อเดินทางไปทุกระบบของอวัยวะทั่วร่างกาย การใช้กลิ่นที่มาจากธรรมชาติจึงมีความสำคัญมากๆ ใน อี พี ถัดไปปอจะมาเล่าเรื่องราวของ Aroma Therapy สุคนธบำบัด หรือการใช้กลิ่นหอมในการดูแลสุขภาพ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ